สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ korengirl นะคะ วันนี้ก็ลองไปเรื่อย EP ที่ 6 นะคะ วันนี้ 6 แล้วนะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไหมคะ ทันแท้ เส้นผมที่มันดูเหมือนเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะคะ ก็คือวันนี้เปิ้ลจะมาทำคอนเทนต์ไปยืดผมค่ะ แต่ว่านะคะ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเรายืดผมเนี่ย ผมสั้นประมาณเนี้ยมันก็จะแบบ 3,000 บาทอยู่เริ่มต้นเด็ดราคาเริ่มต้นเลยที่เปิ้ลเคยยืดอะไรเงี้ย คือเวลาทำผมเราก็ต้องมั่นใจในแบบในร้านใช่ไหม
ว่า
ทีนี้เมื่อวานมันก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเปิ้ลแค่ไปตัดผมละกันให้มันแบบสั้นลงแบบสบายหัวก็พอ
แต่
แต่พอไปตัดแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไม ร้านนะคะมันข้างนอกมันก็ดูดีแหละแต่ข้างในมันก็รู้ว่ามันเป็นแบบช่างทำผมแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนึงค่ะที่แบบเปิดร้านเสริมสวยอะไรเงี้ยก็คือก็คิดแค่ตัดผมแต่ทำไมแบบเอ้ยพี่เขาตัดดีจังเลยแล้วก็ เขาก็แบบมาไดร์มาหนีบผมเราแบบสภาพโอเคทีนี้เปิ้ลก็เลยงั้นอยากลองถามราคาพี่เขาว่าถ้าผมเปิ้ลประมาณเท่านี้ ถ้ายืดผมราคาเท่าไหร่พี่บอกว่า 1,600 ราคา 1,600 เนี่ยก็คือเป็นน้ำยา L'Oréal แท้พี่เขาบอกว่ารับประกันอะไรก็ไม่รู้สักอย่างอะไร 10% อะไรก็ไม่รู้ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะรู้สึกว่าจะเป็นอะไรจ่ายเงินคืน 10% แต่มันไม่ได้สนใจหรอกเพราะส่วนใหญ่ร้านมันก็พูดอย่างนี้แหละแต่ว่าเราจะไปดูว่าไอ้น้ำยา L'Oréal 1,600 ในร้านเสริมสวยที่มันค่อนข้างดูแบบ มันไม่ได้ดูหรูหราค่ะเพื่อนๆมันเป็นครั้งแรกที่เปิ้ลทำผมกับร้านเสริมสวยแบบนี้เอ๊ะน่าจะเป็นครั้งที่2ที่เปิ้ลทำผมกับร้านเสริมสวยแบบนี้ที่ไม่ได้มีทีมงานอะไรมากมายก็อยากจะดูผลว่ามันจะออกมายังไงแต่ว่าเปิ้ลจะลองไปสระผมแล้วก็เอาผมจริงๆของเปิ้ลนะคะให้เพื่อนๆดูก่อนว่าสภาพผมจริงของเปิ้ลเป็นยังไงแล้วก็เราก็ค่อยไปร้านกันนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเปิ้ลไปสระผมก่อน
ทุกคนเรากำลังจะไป ยืดผมกันแล้วนะคะ นี่ก็คือผมจริงของเปิ้ลที่ทุกๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันในหลายหลายคลิปแล้วนะคะ โอเค แล้วเราจะ ไปยืดผมกันนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันหลังยืดเสร็จนะคะเฮ้ย แล้วเจอกัน ที่ร้านแล้วก็หลังยืดเสร็จนะคะ ถึงร้านพี่เขาแล้วจ้า ไม่ใช่
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วง สระผม แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ เตรียมการยืด ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าร้านพี่นีเนี่ยจะค่อนข้างเป็นร้านธรรมดาธรรมดาร้านหนึ่งเลย เพราะว่าลูกค้าของพี่นีเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าประจำอยู่เสมอแบบ เหมือนเชื่อมั่นในฝีมือของพี่ไปแล้ว ถ้า จากที่เปิ้ลสังเกตว่า มีคน walk in หรือมีคนโทรเข้ามานะคะ แล้วจะบอกว่า ปกติเนี่ยถ้าเปิ้ลเข้าร้าน แบบที่ ดูธรรมดาดูไม่น่าจะแบบ หรูหราอะไรเงี้ย พนักงานหรือคนที่มาสระผมดูแลผมให้เราอ่ะ ก็จะไม่ได้แบบ ดูแลเราดีแบบนี้ ดูแลดีของเปิ้ลหมายถึงตั้งใจสระผมให้เราดีมาก แล้วก็แบบ ไม่ รู้สึกว่าไม่เหวี่ยงไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เปิ้ลเป็นคนที่ไม่ชอบการเกา แล้วเปิ้ลก็บอกพี่เขาไปแล้ว ทุกครั้งที่พี่เขาเผลอแบบเกาอ่ะ พี่เขาจะขอโทษเปิ้ลทุกครั้งเลย แล้วอีกอย่างนะคะ ในทุก ขั้นตอนตั้งแต่สระจน จบเลยเนี่ย พี่ค่อนข้างที่จะ ตั้งใจทำทุกขั้นตอนเลย งั้นเราก็มารอดูกันดีกว่านะคะว่าหลังจากยืดผมกับ พี่นีเสร็จเนี่ย ผมเปิ้ลจะ ตรงแบบที่เปิ้ลตั้งใจไว้ไหม คือไม่ต้องการให้มันแบบ ตรงทื่อตรงดิ่งอะไรอะค่ะ โอ้ยแอบง่วงแหละทุกคน
ค่ะตอนนี้ก็ทำยืดผมเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะดู ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านพี่นีนะคะ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร 0612226991 6เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ ชอบมากค่ะ แล้วพี่เขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้อยากสระผมก็สระได้เลย ร้านอยู่ที่ แถวแถวสามแยกอะไรอะ
ตลาดนัด
สามแยกตลาดนัดวัดเสด็จนะคะโอเคค่ะ
วัดเสด็จ
บ๊ายบาย
อันนี้คือ before สภาพผมเปิ้ลก่อนยืดผมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพเละมากนะคะ แทนแทน อันนี้ก็เป็นผมที่ยืดแล้วนะคะ อันนี้เป็นผมที่เพิ่งยืดเสร็จ วันนั้นเลย ดูสภาพเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ One day later.
จะเอ๋ทุกคน ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืดเมื่อวานเย็น แล้วก็ตอนนี้ก็ สระแล้ว เป่าแห้งแล้ว ผมที่ได้นะคะก็จะประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะคะ พี่เจ้าของร้านนะคะ ชื่อพี่นีนะคะ ชื่อร้านบ้านเสริมสวยนิชาพันธ์นะคะ เพื่อนๆก็ ถ้าใครอยู่ปทุมธานี เพื่อนก็แนะนำนะคะ 1,600 บาท เราไม่ต้องแบบยังไงอะ เปิ้ลเคยยืดผมในร้านที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะ3,000 อัพอย่างนี้ แต่มันก็คือเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาต้องเสียทั้งค่าเช่า ค่าตกแต่งร้าน แอร์ อะไรต่างๆ นานา แต่ร้านพี่ นีนะคะ แต่ร้านพี่นีเนี่ยคือเขาก็ยอมรับเลยว่าเขาแบบตกแต่งบ้านไม่เป็นตกแต่ง ร้านไม่เป็น แต่เขาใส่ใจในการทำทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนทำแล้วเขาแบบพยายามผลัก เขาเรียกว่าอะไรผลัก ไอตัวยืดอะค่ะ เข้าผมเปิ้ลนะคะ แล้วจริงๆผมเปิ้ลเป็นคนที่ผมหยักศกมาก แล้วก็เพิ่งไปทำสีมา พอทำสีมาก็แห้ง แต่แบบ บอกพี่เขาว่าไม่อยากได้ตรงทื่อๆนะอะไรเงี้ย แล้วผมก็นิ่มด้วยแบบเนี้ยชอบมากๆนะคะ ก็ ถ้า ใครอยากยืดผมอยู่แถวปทุมธานีนะคะ ก็ไปที่ร้านพี่นีได้เลยนะคะ ก็ เปิ้ลก็จะ insert เบอร์แล้วก็อะไรนะ เบอร์แล้วก็ร้าน เปิ้ลบอกมาแล้วนะว่าร้านพี่อยู่ที่สามแยกติดสน.สวนพริกไทยอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ลาไปก่อนแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าทำอะไร เดี๋ยวเจอกัน โอเค บ๊ายบาย